สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ช่อง PP Prompong นะครับ ก็เราจะไปเขื่อนแม่สาวกันนะครับ วันนี้ก็มีเด็กน้อย แล้วก็นี่พี่ชายเด็กน้อยนะครับ ก็เราจะไปเขื่อนแม่สาวกันไปเที่ยว ว่าเป็นยังไงนะครับ ที่เที่ยวของแม่อายแต่ละที่ วันนี้เรามีละที่เที่ยวหลายเที่ยวจะไปนะครับ ก็ไปดูกันครับผม ไป
Come on.
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ ก็ปีใหม่นะครับ วันนี้เราแผนแรกก็คือเขื่อนแม่สาวนะครับ ก็อยู่ที่ฝางนะครับ ก็รอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ สวย ช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะครับ อากาศหนาว แล้วก็เดี๋ยวตอนประมาณบ่าย 3เราจะขึ้นที่ดอยปู่หมื่นนะครับ ก็เราไปเดินชมกันนะครับ แหล่งน้ำเป็นเขื่อนที่ชาวบ้านเขาปลูกข้าวนะครับ ปลูกพืชผักต่างๆที่เขาทำ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม